ก็หลังจาก EP ที่ผ่านมา พ่อดินพาเที่ยวได้พาเพื่อนๆ ไปเที่ยวที่เมืองลูเซิร์นประเทศ Switzerland เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก่อนที่เราจะออกจากประเทศ Switzerland พ่อดินพาเที่ยวก็ยังแอบเก็บวิวสวยๆบรรยากาศดีๆจาก Switzerland นำมาฝากเพื่อนๆก่อนที่เราจะเดินทางต่อไปที่มิลานโนประเทศอิตาลีครับ
Welcome to Switzerland. นี่นะครับ เรามาถึงยุโรปแล้ว จะไม่มีหิมะได้ไง หน้าตาเป็นอย่างนี้เอง สกปรกสุดๆ โอ้ยมือสั่นเลยหนาวโอ้ย โอ้ยโหเย็นเลย นะครับดูคนแก่เขาเล่นกัน เอาหิมะหน่อยไหมครับ ไม่หนาวละ หนาวไม่ขึ้นรถนะครับ ฮะ
ยังไม่หายมึนอะ
สุดยอด จะไปแล้วเนี่ย
ไม่ใช่อีกนานไหมที่จะลงเขาอ่ะ
เนี่ยลงแล้วเนี่ยสุดปลายเขาแล้ว
อ้าวเหรอนี่ลงมาแล้วเหรอ
พ่อดินพาเที่ยว in Switzerland เย้ เป็นไงบ้างครับผมสำหรับ เล่นหิมะครั้งแรก
หนาว
หนาว มือเย็นเจี๊ยบ อุ้ยนี่ขนาดเหลือน้อยนะ ในสุดมาถึง Switzerland จริงๆแล้วมาเล่นหิมะกัน
และนี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับสำหรับการเดินทางผ่าน Switzerland ในครั้งนี้ ฝากเพื่อนๆติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพ่อดินพาเที่ยวด้วยนะครับ แล้วลองมาดูซิว่าพ่อดินพาเที่ยวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันอีก
My name is Chicky. Chicky, Chicky, Chicky. My name is Cha Cha. Clap, clap, cha cha cha. Chicky, Chicky, Chicky. Clap, clap, cha cha cha. Chicky, Chicky, Chicky. Clap, clap, cha cha cha.